ฮัลโหลทุกคน จำกันได้ไหม นี่คือลานพระรูปของ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนาะ ตั้งแต่รัชกาลที่1ของราชวงศ์จักรี ว่า ยังไม่ได้เข้าไปเดินข้างใน นะคะ เวลาเขาประกอบพิธีเราจะเห็นภาพข้างใน แล้วก็เห็นทางขึ้นลงแบบโบราณแบบขึ้นสะพาน แบบนี้ปู๊ตุ๊ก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 มาเป็นแถว ตุ๊กตุ๊กมาเป็นแถวเลย ตุ๊กตุ๊กมาเป็นแถวเลย ตุ๊กตุ๊กมาเป็นแถวแบบนี้สวยค่ะ ถ้าเก็บช็อตได้นะโอ้สุดยอดเลย รถเมล์สายอะไรนะ82เปล่า82ในตำนานมาจากพระประแดง มุ่งหน้าสู่พาหุรัตน์นะฝั่งนี้ ลงไปก็จะเป็น อะไรนะปากคลองตลาดค่ะแต่วันนี้ย่าจะพาขึ้นสะพาน เราจะขึ้นไปดูสะพานพุทธ เนี่ย ตั้งแต่เป็นเด็กมา ไม่เคยเดินเลยมั้งสะพานเนี่ย <laughs> ย่ามากรุงเทพครั้งแรกเลยนะ ปีประมาณปี 2520 หรือ 19 <laughs> นะก็ไม่ได้เดินเลยนะคะเห็นคนอื่นเขาเดินกันก็อยากเดิน ไม่เคยได้เดินเลยได้แต่นั่งรถเมล์นะคะทุกคน ดูไปไกลๆนี่ค่ะเรากำลังจะผ่าน พระบรม อนุสาวรีย์ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ไปเดินเดินเดิน เดินเดินเดินเอาอีกแล้วย่าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแล้ว <laughs> เนาะมันก็เป็นจุดศูนย์กลาง ตอนสมัยเรียน ก็คิดอยู่ว่า จะต้องมาให้ได้นี่ไง นี่ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้า พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ถูกต้อง วับ น้องก็ถ่ายรูปกันแล้วก็หลบแป๊บนึงโอเค แป๊บนึงค่ะ ปุ๊บนั่นง่ายเห็นเสาแล้วพี่น้องขา เสาพระพุทธยอดฟ้าสะพาน2475 <laughs> นี่ทางขึ้นข้างล่างก็มี ข้างบนก็นี่ สวยๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะ เรามาติดตามชมเด็กๆแล้วถ่ายรูปสวยงาม ยามพระอาทิตย์ตกนี่ธงธงธง นี่จ้ะ น้อ ปุ๊บ ผมซัดไข่ แล้วก็มาดูความงาม ของสะพานกัน สะพานพระปกเกล้าอยู่ฝั่งนู้นนะจ๊ะทุกคนทุกคน นู่นสะพานพระปกเกล้าอยู่ฝั่งนู้น วับ แล้ว สวยงาม ตามแบบฉบับ <laughs> ของ อิตาลีนะช่างอิตาลีเป็นคนทำนี่ เรือก็ผ่านมา สวยงามสวยงาม ว้าวว้าวว้าวมีความสั่นสะเทือนเล็กน้อยเวลารถใหญ่วิ่ง นะครับทุกคนทุกคน ไปต่อค่ะ ปั๊บ วันนี้จะพาข้ามไปฝั่งนู้นเลย เด็กเยอะเด็กเยอะ เยอะเด็กเยอะ จักรยานจักรยานโอ้ทัวร์ bike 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 tour แล้วบอกว่าไงคะ Welcome to Thailand เนาะ <laughs> โอ้สะพานพระปกเกล้าอยู่ฝั่งนู้นชิป สะพานพระปกเกล้าอยู่ฝั่งกันนู้น Bye Let's go พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เด็กๆจะมาถ่ายรูปกันเยอะเลย พระอาทิตย์สวยงามยามเย็นยามเย็น ว้าวแบบนี้ เนาะ โอ้โห คนมาถ่ายรูปกันเพียบเลย
โอเคโอเค
<laughs> สบายสบาย เราก็เดินกันเป็นแบบสบาย <laughs> สบายสบาย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจ แข็งแรงแข็งแรงด้วยกันเด้อค่ะเด้อ ประเทศไทยจงเจริญวันนี้คนน้อยหน่อยนะฝั่งนู้นก็วัดประยุรวาส ฝั่งนู้นก็ปากคลองตลาดแน่เดินมาแล้วโอเค bye bye ทุกคนนะแล้วเจอกันคลิปต่อไป เรื่อยๆเรื่อยๆในพระปกพระปกพระปก สะพานพระปกเกล้าอยู่ฝั่งกันนู้น เรามองเห็นไหมนะ สะพานพระปกเกล้าอยู่ฝั่งกันนู้น แล้วเจอกันนะคะคลิปต่อไป bye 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 สวัสดีสวัสดีประเทศไทย love love จ้า